ดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunner ขยี้ข่าวนะครับ วันนี้ก็ มาพูดถึงประเด็นที่ทางสื่อ ฟุตบอลลอนดอนนะครับอ๋อเปิดเผยว่าอาร์เซนอลเนี่ยเตรียมที่จะปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมไปในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ถึงนี้ มีการพิจารณารายชื่อนักเตะจำนวนสูงถึง สิบสอง คนนะครับ วันนี้เราจะมาไล่รายชื่อกันนะครับว่ามีใครบ้างที่อาร์เซนอลนั้นกำลังพยายามที่จะปล่อยออกจากทีมไป แล้วก็ผมอยากจะฟังความเห็นของเพื่อนๆนะครับว่าอยากจะให้อาร์เซนอลนั้นเก็บใครให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับเราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ ฟังกันจบแล้วให้เพื่อนชอบในหาของข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ กราบขอบคุณล่วงหน้าผมไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับ เริ่มแรกผมก็เป็นการเปิดเผยรายชื่อนักเตะจำนวน สิบสอง คนนะครับ ที่สื่ออย่างทางฟุตบอลลอนดอนออกเปิดเผยว่าอาร์เซนอลเนี่ยพร้อมจะปล่อยทีมไป ในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นซัมเมอร์ที่วุ่นวายอีลุงตุงนางนะครับเพราะว่าซัมเมอร์ก่อนนั้นเขามีการเปิดเผยว่าอาร์เซนอลเนี่ยซื้อนักเตะเข้ามาร่วมทีมสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขอันดับหนึ่งของยุโรปนะครับเซ็นสัญญานักเตะเข้ามาร่วมทีม หก คน แล้วก็ทำให้ขุมกำลังของอาร์เซนอลนั้นดีขึ้นกว่าเดิม แต่เป็นตัวหลักซะมากกว่านะครับส่วนตัวสำรองนั้นเรายังไม่ค่อยเอาอ่าวสักเท่าไหร่ ก็กลายเป็นว่าอาร์เซนอลจะต้องขายนักเตะออกไปก่อนเพื่อสมทบเงินในการซื้อนักเตะคนใหม่เข้ามาร่วมทีมนะฮะ ซึ่ง จะมีรายชื่อนักเตะดังต่อไปนี้ผมที่อาร์เซนอลจะปล่อยออกจากทีมไปนะฮะรายแรกก็คือนักเตะทางแบร์เรโน่ครับเขาบอกว่าทางแบร์เรโน่นั้นใกล้เคียงมากๆในตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวที่ผ่านมาเนี่ยใกล้ย้ายไปร่วมทีมนิวคาสเซิลแต่ดีลดังกล่าวไม่เกิดขึ้น เรโน่ออกมายอมรับตามตรงครับว่าเขาเองเนี่ยไม่มีความสุขกับสโมสรอาร์เซนอลณขณะนี้ เพราะตกเป็นตัวสำรองเป็นผู้รักษาประตูมือสองต่อจากทางอารอน แรมเดลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ดูเหมือนว่าจะมีทีมจากลีกเยอรมันนะผมที่จะดึงตัวเบนโต้กลับไปร่วมทีมนะครับ คนที่สองคือทางโมฮัมเหม็ดเอลนี่ครับผมเอลนี่ครับผมจากข่าวรายงานจากทางเดวิดออนสตินออกเปิดเผยว่าอาร์เซนอลนะครับไม่พร้อมไม่คุยไม่อะไรทั้งสิ้นนะผมในดีลของทางเอลนี่นะฮะไม่ขยายสัญญาไม่พูดคุยกับสัญญาฉบับใหม่กับเจ้าตัวครับผมอาร์เซนอลพร้อมปล่อยฟรี แบบฟรีค่าตัวในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ครับ ก็มีทีมอย่างทางกาลาซารายครับผมแล้วก็เฟเนบาเช่ครับสองทีมยักษ์ใหญ่ในฟุตบอลตุรกีครับผมเดี๋ยวจะดึงนักเตะสัญชาติอียิปต์รายนี้เข้าไปร่วมทีมครับ คนที่สามครับผมคือทางอเล็กซองลาเซ่ครับผมอเล็กซองลาเซ่ก็ออกมาเปิดเผยล่าสุดนะครับผมบทสัมภาษณ์ล่าสุดว่าเขาเนี่ยอยากกลับไปเล่นบอลทั่วยุโรปนะครับเพราะห่างหายการเล่นในรายการนี้มาอย่างยาวนานเขาคิดถึงบรรยากาศตรงนั้นไม่ปิดโอกาสในการย้ายทีมครับผมพยายามจะเจรจาล่วงหน้ากับทีมหลายๆทีมแล้วนะฮะซึ่งสัญญาของทางลากาเซ่นั้นก็จะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ ปล่อยแบบฟรีๆอีกแล้วครับผม ก่อนหน้านี้ก็รอให้หมดสัญญาใช่ไหมฮะรอย้ายฟรีตอนนี้อาร์เซนอลก็ถือว่าเป็นทีมนักบุญนะครับปล่อยนักเตะฟรีๆออกจากทีมไปหลายต่อหลายคนแล้วนะครับ วันนี้ครับผมคนที่สี่ก็คือทางเอ็ดดี้เอ็นเกเทียครับเอ็ดดี้เอ็นเทียเขาบอกว่าปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับทางอาร์เซนอลออกไปในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะ หน้าหนาวที่ผ่านมาเดือนมกราคมเนี่ยอาร์เซนอลมีการวางแผนในการเจรจาเพื่อยื่นสัญญาฉบับใหม่กับทางเอ็ดดี้เอ็นเกเทียให้อยู่ทีมต่อไปแต่ว่าตัวนักเตะนั้นมองว่าอยู่กับทีมต่อไปเนี่ยก็ตกตัวสำรองโอกาสในการลงสนามก็ไม่มีขอย้ายทีมดีกว่าก็มีสโมสรในลีก อังกฤษเองนะครับผมรวมไปถึงสโมสรในลีกเยอรมันด้วยนะฮะได้ตัวเอ็ดดี้เอ็นเกเทียไปร่วมทีมครับคนต่อมาคือทางอเล็กตูนาซันครับผมอเล็กตูนาซันก็เป็นผู้รักษาประตูที่อาร์เซนอลนั้นดึงเข้ามาในช่วงที่ขาดแคลนผู้รักษาประตูนะครับผมแต่แล้วก็ตามครับผมผลงานของตัวนักเตะนั้นก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ ทำพลาดพลาดทำเสียจังหวะเสียลูกโทษเสียประตูหลายต่อหลายครั้งนะฮะ แต่การว่าอาร์เซนอลนะครับผมก็ปล่อยให้กับทีมอื่นยืมตัวไปใช้งานจบฤดูกาลนี้คาดว่ากลับมาในฤดูกาลหน้าเนี่ยตัวนักเตะนั้นก็น่าจะไม่มีโอกาสอยู่กับทีมต่อไปครับผมก็น่าจะย้ายทีมแบบถาวรนะผมสำหรับทางอเล็กตูนาซันครับ คนต่อมาผมก็คือทางเฮกตอร์เบลินครับเฮกตอร์นี่ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยอยากจะอยู่กับทางเรอัลเบติสต่อไปเพราะได้โอกาสในการลงเล่นต่อเนื่องเป็นทีมขวัญใจในวัยเด็กอยากอยู่กับทีมอย่างทางเรอัลเบติสต่อไปในฤดูกาลหน้าแต่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าอาร์เซนอลจะคุยกับทางเรอัลเบติสอย่างไรนะครับผมแต่ผมก็เชื่อว่าน่าจะปล่อยจากทีมไปครับผมเพราะว่าจบฤดูกาลนี้เฮกตอร์เบลินเนี่ยเหลือสัญญากับทางต้นสังกัด อย่างทางอาร์เซนอลเนี่ยเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นเองอาจจะปล่อยไม่แพงมากแต่ก็ต้องปล่อยเพราะว่านักเตะไม่มีใจแล้วนะครับ คนต่อมาผมวิลเลียมซิบาผม วิลเลียมซิบาออกให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่าเขาก็พร้อมเปิดโอกาสในการอยู่กับทางโอลิมปิกมาร์เซย ทีมที่อาร์เซนอลปล่อยให้ยืมตัวไปจนจบฤดูกาลนี้เนี่ยเขาบอกว่าเปิดกว้างครับผมอยู่ต่อก็ได้นะฮะกลับไปเล่นกับอาร์เซนอลก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างครับผมจะเกิดขึ้นระหว่างสองสโมสรจะมีการพูดคุยกันหลังจบฤดูกาลนี้ว่าจะเอายังไงนะฮะจะให้ซาลิบานั้นอยู่ทีมโอลิมปิกมาร์เซยต่อไปหรือเปล่าอาจจะเป็นการขายขาดหรืออาจจะเป็นการปล่อยยืมอีกหนึ่งปีแต่ผมก็มองว่าอาร์เซนอลนั้นน่าจะเก็บวิลเลียมซาลิบาให้อยู่ทีมต่อไปนะครับเพราะฤดูกาลหน้านั้นอาจจะมีการปล่อยนักเตะคนอื่นนะครับผมในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กไม่ว่าจะเป็นทางล็อบโฮลดิ้งหรือแม้กระทั่งเราต้องหาอะไรมาเพิ่มเติมชื่อของทางวิลเลียมซาลิบาผมก็มองว่าเป็นนักเตะที่มีของนะครับผมขอเพียงแค่ประสบการณ์เท่านั้นเองครับ ผลต่อมาคือทางปาโปมาลีครับผมนอกเหนือจากทางล็อบโฮลดิ้งที่อนาคตยังไม่แน่นอนนะผมก็มีนักเตะทางปาโปมาลีเช่นกัน ปาโปมาลีตอนนี้ก็อาร์เซนอลนะครับปล่อยให้กับสโมสรอูดิเนเซ่ยืมตัวไปใช้งานจนจบฤดูกาลนี้ตัวนักเตะบอกว่ามีความสุขดีอยากอยู่กับทางอูดิเนเซ่ต่อไปสัญญาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ คือจบฤดูกาลนี้เหลือสัญญาสองปีนะครับผมก็ดูว่าอาร์เซนอลจะเอาไงกับทางปาโปมาลีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เซนเตอร์แบ็กที่เล่นเท้าซ้ายแล้วก็มีนักเตะอย่างทางกาเบรียลมาเยสอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็อาจจะปล่อยก็ได้ผมสำหรับทางปาโปมาลีครับ คนต่อมาคือทาง มาร์คโลปานอฟครับผมมาร์คโลปานอฟตอนนี้ก็น่าจะเซ็นสัญญาถาวรกับทางสตุตการ์ดตอนจบฤดูกาลนี้ครับผมเพราะว่านักเตะก็มีความสุขดี แล้วก็มีโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอกับต้นสังกัดอย่างทางสตุตการ์ดด้วยนะครับ ถือว่าเป็นนักเตะตัวหลักนะฮะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นด้วยนะครับผมกลับมาอาร์เซนอลก็น่าจะมีโอกาสในการเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับผม ปล่อยได้ก็ปล่อยครับสำหรับทางมาร์คโลปานอฟครับคนต่อมาคือทางลูคัสตอยล่าครับผม เพื่อออเดน่าผมเขาบอกว่าจะมีการพูดคุยกับทางอาร์เซนอลในตอนจบฤดูกาลนี้เกี่ยวกับการ พูดคุยกับเงื่อนไขการยืมตัวเพราะว่าถ้าฟิออเรนติน่านั้นพอใจในผลงานของทางลูคัสตอยล่านั้นจะดึงนักเตะรายนี้เข้าไปร่วมทีมแบบถาวรโดยจ่ายเงินประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าไม่แพงนะครับ ว่าตอนนี้ลูคัสตอยล่านั้นยิงประตูมากกว่านักเตะศูนย์หน้าของเราอย่างทางอเล็กซานดร์ลาเซตรวมกับเอ็ดดี้เกเทียไปแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมน่าจะยิงประมาณห้าลูกครับผมส่วนทางเอ็ดดี้กับทางลาการนั้นยิงไปเพียงแค่สี่ลูกเท่านั้นเองครับ ถือว่าเป็นนักเตะที่เข้ากับระบบของทางฟิออเรนติน่า เลยทีเดียวครับผม คนต่อมาผมคนสุดท้ายก็คือทางเบโตกุนูซี่ครับเบโตกุนูซี่ผมเขาบอกว่าตอนนี้นักเตะนั้นเข้าเงื่อนไขในการเซ็นสัญญาถาวรกับทางโอลิมปิกปากเซยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่อาร์เซนอลนั้นปล่อยยืมตัวไปจนจบฤดูกาลนี้ น่าจะเป็นนักเตะรายแรกที่อาร์เซนอลน่าจะปล่อยออกจากทีมไปในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ครับผมแต่ยังไม่มีการระบุค่าตัวนะครับว่าอาร์เซนอลนั้นจะได้เงินกลับมาสักเท่าไหร่ครับนี่ก็เป็น สิบสอง รายชื่อนักเตะอาร์เซนอลที่ มองว่าอาจจะถูกปล่อยจากทีมไปในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้สถานการณ์ยังคงไม่แน่นอนนะผมมี ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะอยู่ต่อหรือว่าปล่อยจากทีมไปนะครับ เพื่อนๆอยากเก็บนักเตะคนไหนอยู่ทีมต่อไปก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และทั้งหมดนี้เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับทางเพื่อนชอบเนื้อหาของข่าวนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เก็บด้วยกันครับ